สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ผมถ่ายลงคลิปบ่อยๆนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แปลง ตัวนี้แปลงมา เป็นตัวใหม่ สองพันสิบเจ็ด หรือ สิบแปด นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีเบรก เบรกเดิมซึม เบรกเดิมซึม แต่ก้านเบรกเป็นของโดมิโน แล้วก็มีปั๊มล่างเป็น แปดจุดหนึ่ง งานไม่รู้แล้วงานอะไร แต่ว่าก็สวยใช้ได้ ถือว่าใช้ดี สายเบรกยังเดิมครับ มีสายแต่งแต่ยังไม่ได้ใส่ ขี้เกียจใส่ ชุดหน้าก็มีจานเดิม โช้คเดิม เหลือแค่โหลด ผมจะถอดโหลด แต่ยังไม่มีเวลาว่าง แล้วก็มาที่เครื่องเดิม เดิมหมด กองเป็นกองปาวาน กองเลด ใส่เอ้ยท่อกองเลด ก็มาชุดหลัง ชุดหลังนี้ก็ดุมเดิม โช้คเดิม โหลด ยาง หกสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เป็นล้อดำ เป็นล้อบันไซ ใช้มา สี่ห้า ปีแล้ว แล้วก็สิ่งที่ต้องเพิ่มก็มีขาตั้ง ขาตั้งคู่ เบรก เบรกเท้า แล้วก็ชุดเนี่ย ชุดดึงดัมเบรก ชุดอะไรนี่แหละ ต้องซื้อเพิ่ม รวมๆก็ รวมๆรถก็แค่นี้ครับ มืดหน่อยนะ เพราะว่าถ่ายตอนนั้นมันมี มีคนมา นี่รวมๆ ใส่เบรกใส่อะไรก็เต็มแล้ว นี่นะครับ รีวิวคร่าวๆ นี่ฮะ ก็เหลือชุดนี้ ฝั่งนี้เหลือไอ้นี่ ไอ้บังสเตอร์หน้า อันนี้ก็จะถอดมาทำ ได้มามือสอง ยังไม่ถอดมาทำลองใส่ก่อน นี่ปาดโคตรไม่สวย <laughs> เอากรรไกรนั่นตัด ไม่ฝีมือเลย ว่าจะทุบแหละ แต่ไม่มีเวลา ก็แค่นี้ ต้องถอดมาทำสี เนี่ย ถอดมาทำสีชุดนี้ สวิงอาร์มเนี่ย ดุมก็ไม่ทำสี ก็มีแค่นี้ครับ ก็ข้างหน้าก็ยังไม่ได้ใส่ โอเค แล้วก็ชุดนี้ เอ่อ ชุดดำนี้ ถอดออกวันนั้น เอาไปไว้ไหนไม่รู้ สงสัยเขาเก็บไปขายแล้ว ก็แค่นี้ครับ บาย
It's been a long day without you, my friend.